อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู กุ้งผัดพริกขี้หนู ทำง่ายวัตถุดิบไม่เยอะ เวลากินกัดโดนพริกขี้หนู คือหอมมาก ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหมดหม้อแน่นอน เห็นแบบนี้แล้วอย่ารอช้าไปเริ่มทำกันเลย นำกุ้งมาใส่ภาชนะ จากนั้นนำกุ้งแกะหัวออกและแกะเปลือกออก แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปล้างทำความสะอาด จากนั้นนำกุ้งมาหั่น หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปหั่นกระเทียม หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อน นำไข่ไก่มาตอก ตีไข่ให้เข้ากัน ต่อไปขั้นตอนการทำกุ้งผัดพริกขี้หนู ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมลงไป เจียวให้มีกลิ่นหอม พอส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วใส่กุ้งลงไปได้เลย ผัดกุ้งให้สุก จากนั้นปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สุดท้ายตามด้วยพริกขี้หนู ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของกุ้งผัดพริกขี้หนู ต่อไปเรามาทำในส่วนของไข่ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ เกลี่ยน้ำมัน พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่ไข่ลงไปได้เลย ขยี้คนๆไข่ให้สุกเล็กน้อย เสร็จแล้วในส่วนของไข่นำมาจัดใส่จานได้เลยค่ะ จัดใส่จานให้สวยงาม จากนั้นราดกุ้งผัดพริกขี้หนูลงบนไข่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูกุ้งผัดพริกขี้หนู เป็นเมนูที่ทำง่ายมากวัตถุดิบไม่เยอะ ลองทำตามกันดูนะ